สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำแพทช์อัปเดตวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ก็เริ่มต้นเลยก็จะเป็นหุบเขาปริศนา หุบเขาปริศนาเป็นพื้นที่ฟาร์มพื้นที่ใหม่ของพวกเราชาว Blade and Soul เป็นพื้นที่ฟาร์มแบบ hardcore ก็คือจะได้ของดี monster ให้ค่าประสบการณ์สูงแกร่งขึ้น แต่ว่า พี เค กันได้นะครับ เริ่มต้นมาคุณต้องกด J ก่อนนะกด J เพื่อดูจดหมายเข้านะครับ แล้วก็เคลียร์จดหมายของตัวหุบเขาปริศนาเนี่ย แล้วก็มาที่นี่นะครับ มาที่ตรงนี้เลย เนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างเงี้ย มี quest ทำเป็นรายวันนะครับ แล้วคุณสามารถเข้า เข้าหุบเขาปริศนาได้โดยที่ไปที่นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวดูซิว่าราคาของทั่วไปนะครับ นี่ มันจะมีเหรียญหลาย ๆ แบบไว้แลกของนะครับ ซึ่งเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ย มันจะได้จากโซนที่แตกต่างกันไปนะ ก็คือกด M ตรงนี้นะครับ จะมีโซนตรงนี้ เนี่ย ทะเลลมเฉือนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ที่ลุ่มคมมือคมมีดนะครับ เนินหินลับแล แล้วก็ตรงนี้ วิธีบอทเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเลย ก็คือคุณก็แค่ วิ่งไปนะครับ แล้วก็ตีมอน แต่ว่ามัน พี เค กันได้นะครับ พวกขา พี เค เข้ามา พี เค กัน หรือถ้าเกิดว่าบังเอิญมันจะไม่ พี เค คุณก็กดบอทได้เลย อี พี ก็เนี่ยครับ ตัวละร้อยกว่าร้อยกว่า ถ้าอยากได้เยอะยังไงก็ต้องอ่าใช้พวก buff ของกีวอช่วย แล้วก็ใช้ buff ของตัวเอ่อฉังไปชุบโอสถนะพวกนั้นอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปนะ แล้วก็ผมก็จะเก็บเหรียญนะเก็บเหรียญได้ แล้วก็เก็บ quest ได้ monster ชุมดีนะครับ ชุมดี แน่นอนว่าถ้าพื้นที่ใหม่มีนะครับ พื้นที่ใหม่เป็นแบบนี้ พื้นที่เก่าก็สามารถฟาร์มได้แบบฟรีๆ งั้นไปดูพื้นที่เก่ากันครับ พื้นที่เก่าตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยมิติลวงตาเงามังกรดำมิติลวงตาเงามังกรดำเป็นพื้นที่ที่คุณสามารถเปิดบอททิ้งไว้ได้เพื่อเก็บเลเวลโฮมุนนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันจะตีกันได้ก็เลยเก็บไม่สะดวกก็คือแบบคุณเปิดทิ้งไว้เงี้ยโดนคนมาตีแล้วนะครับซึ่งมันก็ไม่ผิดอะไรหรอกถ้าจะตีกันนะ แต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่เขาเปิดที่ฟาร์มแห่งใหม่ซึ่งมันเด็ดกว่าเดิมที่ฟาร์มแห่งนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ soft ลงนะครับคือคุณไม่สามารถ พี เค กันในพื้นที่นี้ได้แล้ว
อยู่ชั้นสองแล้ว
ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะเปิดคอมทิ้งไว้แล้วก็จะบอทที่นี่ทิ้งไว้สักหน่อยเพื่อแลกของแลกนู่นแลกนี่ก็เป็นความคิดที่ดีครับผม แต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะว่ามันต้องคุณต้องผ่านไอ้นู่นไอ้นี่นั่นมาก่อนคุณต้องเลเวลคุณต้องฮอร์โมนอะไรนี่นี่ถึงจะบอทที่นี่ได้นะครับยังไงก็เล่นมาเรื่อยๆแล้วกัน ตัวนี้ผมลืม <laughs> ลืมว่าเมื่อไหร่ถึงจะมาบอทที่นี่ได้นะครับ
ต้องหาไปขอโล่อย่างเดียว
เนี่ยครับ นักค้าแลกเหรียญตรงนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ เนี่ยยัน ยันอัปเกรดรวดเร็ววิถีฮอร์โมนที่มันจะ cooldown สองวิได้ ห้าหมื่น เนี่ยที่มันเคยขายอยู่ที่เกาะตะวันพบจันฉายนะครับจะทัวร์ออกนะครับแล้วก็จะมาขายที่นี่แทนโดยที่คุณจะต้องใช้เหรียญดอกไม้แสงนินรุ่นที่สิบสามเนี่ยในการแลก
ไม่ได้
เหรียญดอกไม้แสงนินรุ่นที่สิบสามก็คือการที่คุณฟาร์มที่นี่นั่นแหละคุณก็จะได้มานะครับ
เราจะมา ตีลำบาก
ที่นี่เนี่ย ด้วยความที่ว่ามันตีกันไม่ได้นะครับคนก็เลยเริ่มหลั่งไหลเข้ามาฟาร์มกันเยอะ ก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับว่าจะไม่มีที่ฟาร์มเพราะว่า เวลาคนมาเข้าเพิ่มขึ้นเนี่ย channel มันจะขยายเพิ่มขึ้นนะตอนนี้ก็เป็น channel เจ็ดไปแล้วนะครับ เราสังเกตฟังก์ชันทางซ้ายมือตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะมีเฉพาะฟังก์ชันสู้อัตโนมัติเท่านั้นมันไม่มี
ที่เป็นแบบนะ
มันไม่มีฟังก์ชัน ไม่มีฟังก์ชัน พี เค นะครับ ซึ่งคุณก็แค่เดินเข้าไปให้มันเจอ monster สักกองหนึ่งแล้วก็กด auto ได้เลยก็จะเป็นการ
คือ
ฟาร์มแบบ
สับสนกับโค้ช
อี เอ็กซ์ พี ครับ
กับ ไอ้แมงวันไปหมดแล้วไม่ต้องห่วง อาจจะมีแยกกันไปหมด
เอาละตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้นี่ลองดูนะ จะได้ อี พีแล้วก็ได้
조 건이 맞 지 않아 사용할 수 없 습니다.
เอ่อเหรียญดอกไม้แสงนินด้วยนะครับเหรียญดอกไม้แสงนินเอาไปแลกอะไรถ้าคุณอยาก level up อ่ะก็เอาไปแลกไอยันโฮมุนห้าหมื่นนั่นแหละครับ cooldown สองวินั่นแหละนั่นดีสุดแล้วครับ หรือว่าถ้าคุณอยากแลกอื่นก็ก็ฟาร์มต่อไปได้ครับ เอาละ ตรงนี้ไม่มีอะไรละงั้นเราคุยกันตรงนี้เลยก็ได้นะตอนนั้นมีอะไรบ้างขยาย ขยายเพดานโฮมุนนะครับแต่ก่อนจะแต่ก่อนมันจะตันอยู่ที่เลเวลสามสิบตอนนี้ก็จะเป็นเลเวลสามสิบห้าแล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องไกลตัวสำหรับผมมากๆเลยเพราะว่าเพิ่งยี่สิบห้าเลยครับ โอ้โหมันใช้เยอะมากนะ เนี่ยเลเวลยี่สิบห้าก็ใช้แปดร้อยล้านแล้วอะ งั้นก็เรื่องต่อไปก็จะเป็น ปลด มีของใหม่เข้ามา อ่ามันจะมีก่อนหน้านี้มันจะมีต่างหูของซอนพุงเข้ามาใช่ไหมครับ จะเป็นต่างหู พี วี อี ตอนนี้ก็เพิ่มต่างหูรามสูรเข้ามาแล้วนะครับ เป็นต่างหู พี วี พี นะครับ มีให้ดูถึง สิบ เลเวลเลย ก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ พี วี พี โดยตรงนะ ต่อมานะครับ ต่อมา สมาพันธ์ผู้ทรงเกียรติขยายเลเวลขึ้น สมาพันธ์ผู้ทรงเกียรติจะเป็นตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันตรงนี้ อ่า ตอนนี้ขยายขึ้นเป็นถึงเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แต่ก่อนมันจะตัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งตันมานานละ แต่ผมก็ยังไม่ทันได้ตันหรอกนะ อ่า ตอนนี้ก็ตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับผม
ชั้นหนึ่งหรือเปล่าพี่
โอ้ย monster มันคุกคาม คุกคาม ผมถอยก่อน อ่า โอเค
ต้องมีต้องให้
แล้วก็ นอกจากขยายนะครับ นอกจากขยาย ขยายไปถึง ร้อย ร้อยแปดสิบ แล้วนะ ก็ยังเพิ่มนะครับ หินสถานะอันใหม่ หินสถานะอันใหม่เนี่ยเรียกว่าหินสถานะ หินสมาพันธ์ขั้นเทพโบราณนะครับ ขั้นเทพโบราณก็ ยังไงดีล่ะ
อะไร
สกัดหินนะ เอ่อ คุณจะจะลองเอา เนี่ย มันจะ
พ่อค้ากูหลุดสารระบบไปแล้ว
มันจะมีโอกาสเป็น ออกไปสีส้มค่อนข้างต่ำนะครับ คือถ้าคุณอยากได้สี มันจะเป็นสีชมพูอะ เอาว่าเป็นสีชมพูนะครับ ถ้าอยากได้คุณต้องลองลองผสมดู เอาสีส้มผสมกันนะนะ แต่ถ้าใครยังมีสีส้มไม่ครบ คุณเอาไปใส่ก่อนดีกว่า อย่าผสมเลยนะ อืม เสร็จแล้ว เรื่องนี้ เรื่องที่น่ายินดีมากเลย เอ่อ เปลี่ยนแปลงของนะครับ ของท้าทายรายวัน ของท้าทายรายวันเนี่ย คุณจะได้ไอ้บวกสองเนี่ย สองอันหลังเนี่ย คุณจะเริ่มได้ของที่มันเป็น ดีๆอ่ะนะครับ ปีวยุทธมิน วิญญาณนะครับ เป็นของแทชอนเนี่ย มียันซาฮวา แล้วก็มีอะไหล่สัมพุงด้วยนะครับ ถ้าเป็นดันเจี้ยนที่มันระดับสูงหน่อย มันก็คุ้มค่าหน้าลง ส่วนเงินก็ไม่ได้โดนลดอะไรนะครับ มันก็อยู่ที่ หกสิบ เจ็ดสิบ เหมือนเดิม พวกนั้นหลังๆก็ได้ก็รวย คือง่ายคืออ่า ถ้าคุณลงดัน ต่อให้เป็นมือใหม่ก็ได้ ถ้าคุณลงดันมือใหม่ ตั้งแต่ ตั้งแต่สวนท้อเนี่ยได้นะครับ ไล่ลงมาจนสุดที่ประมาณหมาละกัน ไล่หมาขึ้นไปเนี่ย จนจนสุดสวนท้อได้เนี่ย ทุกวันทุกวันนะครับ ยังไงคุณก็รวย ยังไงคุณก็มีตังค์แน่นอนครับ ส่วนจะตามทันไหมก็อยู่ที่การทำของอีกทีหนึ่งนะ อืม นอกจากนั้นในส่วนของสมรภูมินะครับ ก็ ก็เปลี่ยนของรางวัลด้วยนะครับ เนี่ยได้เหรียญสมรภูมิด้วยนะ เสร็จแล้วสุดอ่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเพิ่มนะครับ เพิ่ม เพิ่มเลือดนะครับ เพิ่มเลือดของบอสเก่าๆนะครับ เช่นหอคอยมูชินชั้นสิบห้ายุคชนนี่ เพิ่มมาอีกจากหนึ่งล้านเป็นห้าล้านให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ บอส บอสแผนที่ บอสแผนที่อ่ะที่มันอยู่ตามที่ต่างๆนะอย่างเช่น ตัวเนี่ยเขตสไลด์นะครับ พวกเนี้ย มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่ม เพิ่มขึ้นพอสมควรเลยแหละ อ่า ให้มันแกร่งขึ้นให้เหมาะเหมาะสมนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี
อูชีนะ
ตัวตัวนี้นะครับนะ Dragon Express เข้ามาดูนี่ นี่
สั่งซุปออโต้แล้ว
เครื่องประดับคุณสามารถเอาเหรียญโฮมูลเนี่ยสัญลักษณ์โฮมูลเนี่ยมาแลกเครื่องประดับได้โดยที่จะต้องมีคูปองเครื่องประดับแปดหนึ่งศูนย์ด้วยนะครับ คูปองเครื่องประดับมันจะมีแปดเจ็ดแปดนี่แล้วก็แปดหนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งคุณจะสามารถหาแปดเจ็ดแปดกับแปดหนึ่งศูนย์ได้เนี่ย ถ้าเป็นแปดเจ็ดแปดเนี่ยจะสามารถมีโอกาสนะมีโอกาสได้จากที่ลานฝึกเทวานะครับก็คือลานแมวนั่นแหละแล้วก็ ลานอาจารย์ฮงนะครับลานอาจารย์ฮงที่อยู่ข้างๆกันนั่นแหละแปดเจ็ดแปดนะครับรวมถึง โจรสลัดยองฮวารินก็คือพี่พี่สาวของอ่าพี่สาวของ ตัว น้องโจรสลัดของเรานะครับ ส่วนแปดหนึ่งศูนย์เนี่ยแปดหนึ่งศูนย์จะเป็นพวก หอคอยมูชินชั้นยี่สิบนะครับแล้วก็หอคอยมูชินชั้น ชั้นที่ยี่สิบโซยังซังนะครับชั้นที่สิบเก้าชั้นที่สิบห้าอะไรพวกนี้พูดง่ายคือคุณไปไถอยู่หอคอยมูชินอะไถด้านเดียวอะ ไถด้านเดียวหอคอยมูชินตั้งแต่ชั้นอ่าสิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ่าแล้วก็มาลง อ่ามาลงยองฮวาลินแล้วก็ไล่ไปอาจารย์ฮงแล้วก็ไล่ไป อ่าเหรียญแมวนะครับก็จะได้จริงๆไอ้พวกเครื่องประดับแปดหนึ่งศูนย์เนี่ยมันได้ตั้งแต่ชั้นชั้นต้นๆเลยนะชั้นเจ็ดชั้นแปดนะตั้งแต่จองฮาโด <laughs> ตั้งแต่มูชินพวกนั้นนะครับเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมือเก่าๆนี่ก็คงไม่รู้จะแวะไปทำไมนะเพราะว่ามัน มันมันได้มีหมดมีหมดแล้วอะเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยแปดหนึ่งศูนย์นะครับมันธรรมดามาก อย่างน้อยมันต้องนี่แปดเจ็ดแปดนะครับมันถึงจะได้ใช้นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ามันดีมากนะสำหรับคนที่ชอบเล่นดันเดี่ยวมันสนุกนะดันเดี่ยวมันท้าทายความสามารถเรานะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมนะครับกิจกรรมกิจกรรมแรกกิจกรรมง่ายๆนะครับรับของ กด เอฟ เก้า มานะครับก็จะมีนี่นี่
แอดอยู่คนตายบ่อย
นะ แพ็คของขวัญสี่ปีสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเขาจะแจกเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปสัปดาห์ที่หนึ่งได้หูฟังนภากระจ่างนะครับตัวนี้ นะแล้วก็เป็นอัญมณีกุฮงมุนนะครับจากนั้นก็จะเป็นชุดเอี้ยม กระเป๋าไล่ไปเรื่อยจนคุณมีชุดครบเซตนะครับชุดชุดครบเซตเป็นชุดอ่าชุดเอี้ยมอ่ะเอี้ยมกระต่ายนะชุดเอี้ยมกระต่ายครับนี่ ก็สวยดีนะครับชุดสวยดี นอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเติมอีกก็คือตัวนี้นะครับก็อาจจะงงๆหน่อยตรง แล้วก็ไอเพจนะแล้วก็มาที่ ตัวนี้นะครับนี่นี่ ลูกแก้วยามโยนะครับลูกแก้วยามาโยหรือยามโยยามาโยแล้วกันนะครับลูกแก้วยามาโยเนี่ยเราจะได้จากการที่นี่นะครับนี่ปั๊บ
หาที่ก่อน
เราจะได้ลูกแก้วยามโยก็ต่อเมื่อเราไปลงดันเจียนระดับสูงหน่อยนะครับก็คือ ตั้งแต่โซนตั้งแต่เนี่ยวังลีลาสวรรค์นะดันคอนนะครับไล่มาที่หุบเขาพระหกสายฟ้าดันนก ลงเก็บหุ่นยนต์หมายเลขศูนย์ดันหุ่นนะครับสะพานปรโลกดันงูนะจะเรียกสะพานก็ได้แล้วก็สวนท้องมหัศจรรย์ เขาจะให้หินอธิษฐานมา คือถ้าลงมือใหม่อ่ะได้หินอธิษฐานนะครับถ้าก็ถ้าลงโหมดง่ายก็จะได้หินอธิษฐานที่ส่องสว่างลงโหมดยากจะได้หินอธิษฐาน ระยิบระยับนะครับ แล้วก็เอามา รวมรวมกันนะครับ วิธีรวมนะครับ อัปเกรด
문파원이 접속했습니다.
ก็ จะต้องไปที่เข้าไปในจัดการอุปกรณ์นะครับมาครับ สำหรับรายละเอียดของกิจกรรมไอ้ลูกแก้ววิเศษของยามโยนี่ก็ คุณเข้าไปที่เมื่อกี้ไปลงดันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ คุณจะได้พวกนี้มา เนี่ยหินอธิษฐานส่องสว่างหินอธิษฐานธรรมดาพวกนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่ Dragon Express นะครับ เดี๋ยวจัดนี้ของแป๊บนึงก่อนมันรกจังเลย อ่ะ Dragon Express ตัวนี้นะ แล้วก็ดูที่ตรง เดี๋ยวดูกันนะครับ ตรงไหนว่า ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ครับนี่ อันนี้เขาจะให้ซื้อวันละหนึ่งลูกนะครับ พอคุณซื้อมาแล้วมาอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วกดตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา ลูกแก้วเนี่ย ไปใส่นะครับ ไปใส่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  ใส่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 ให้มันตีขึ้นมานะครับ ซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าลูกแก้วนี้มันถูกตีจนเต็มที่เลยนะครับอ่ามันจะเป็นลูกแก้ววิเศษของยามโยที่สมบูรณ์ ซึ่งมันก็พอคุณแยกส่วนมันระเบิดมันทิ้งนะครับ มันก็จะได้ มันก็จะได้ พวกของรางวัลนะ อย่างเช่น ยันฟื้นคืนชีพ ปีกทชรนะครับ แล้วก็ไปรุ่นหินเป็นรูปชั้นสูง ลุ้นอัญมณีกุฮอร์โมนอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะเหล่านี้ก็เป็นแพทอัปเดตตัวล่าสุดนะครับ ซึ่งอัดเข้ามาเยอะมาก นะครับ ผมอธิบายก็ยาวเลยนะ
문파 원이 접속했습니 다.
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ